ครับก็สวัสดีนะครับนะคลิปนี้มากินย่างปลาดุกนะครับนะย่างปลาดุกกับแจ่วพริกป่นนี่นะนี่ปลาดุกตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนาะไปตลาดมาเห็นมันตัวใหญ่มากเลยโอ้เอามาย่างคือสีแซ่บนะวะอืมอืมอืมของแซ่บของปลาดุกนี่คือหนังมันแซ่บมากเลยเดี๋ยวผมจะบอกนิทานเรื่องพ่อเฒ่ากับลูกเขยฟังนะครับนะเรื่องย่างปลาดุกนี่แหละอืมแป๊บนึงมื้อนั้นพ่อเฒ่าย่างปลาดุกย่างปลาดุกไว้แล้วลูกเขยลูกเขยมากินก่อนลูกกินกะเลาะกินแต่หนังมันเด้หนังมันนี่เนาะมันแซ่บเด้หนังมันน่ะหนังปลาดุกเนาะพอเฒ่ามาเห็นเสร็จแล้วเครียดว่าลูกเขยเลาะกินแต่กินแต่ของแซ่บตรงแซ่บๆก่อนซั่นว่าก็เลยหาวิธีแก้แค้นลูกเขยมื้อหลังลูกเขยเผามันเผามันแก้วนะครับนะพอพอเฒ่าเห็นได้โอกาสแก้แค้นแล้วละวะมาฮอดกันเลาะกินเปลือกมันก่อนเลยนี่นะกูแก้แค้นมึงได้แล้วซั่นว่าอืมอืมมันดีกับปลาดุกตัวใหญ่พร้อมนะอืมขวัญหุยอยู่อืมข้าวก็ฮ้อนปลาดุกก็ฮ้อนอืมเหมือนอย่างซอยจุนะครับนะมันต้องกินเป็นเวลาต่อซอยจุสิกินมาพร่ำเพรื่อบ่ได้ได้อยู่นี่เพราะเนื้อมันมีขายตลอดฮ้อนฮ้อนปลาดุกมันฮ้อนเห็นบ่โอ้ฮ้อนอีหลีวะอืมครับอืมอืมฮ้อน อืม กินปลานี่ต้องกินตรงท้องมันก่อนครับ ของแซ่บเลยตรงท้องมันมันมันเนี่ยมันหลายอยู่ท้องมัน อืม อืม ฮ้อน อืม ไข่บ่วะ ไข่ไข่ อืม มีไข่พร้อม เดี๋ยวไข่หน่อยอยู่ อืม ที่เรียกว่าที่ย่างปลาดุกแล้วก็ตำส้มตำนั่นแหละครับ แต่มันดึกแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสองทุ่มแล้วนะ ที่ละอีบ้านผู้เดียว นี่ ของแซ่บมัน อืม อืม เมื่อก่อนเนี่ยเมนูไอ้ ย่างปลาไหลเนาะ มีคอมเมนต์หนึ่งถามผมมาว่า พี่เอือบไหมท่านว่า แต่ว่าเป็นคนอีสานนี่บ่เข้าใจนะครับเอือบคือหยังนะแต่ผมก็เข้าใจอยู่ แต่ผมก็เลยแกล้งถามว่าเอือบคืออะไรครับ หมายถึงปลานี่นะ เอาไปทาเกลือไปโห้ยเกลือบ่นะเขาถามพี่เอือบไหมท่านว่า <laughs> ก็บ่ถามนะว่าพี่หมักเกลือไหมพี่หมักไหมมา อืม แซ่บคัก อืม ทั้งกินทั้งเหี่ยแตก พัดลมก็เปิดอยู่ แต่ยังร้อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามมารับชมนะครับเนาะ ใครชมแล้วก็ฝากฝากกดไลค์ด้วยนะครับเนาะฝากกดไลค์ด้วยครับ ใส่มันนี่ตับมันนี่ก็สิขมหน่อยๆ มันจะขมหน่อยๆ อืม อีกด้านหนึ่ง ดี ของแซ่บขึ้นหนังมันนี่แหละ บ่ต้องจิ้มก็แซ่บนะเพราะหนังมันนี่เขาหมักเกลือแล้วนะ ฮ้อนฮ้อน กินจนสิอิ่มเลยยังฮ้อนอยู่ไหมปลาไหมโอ้โห อืม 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 มันเหี่ยมันเหี่ย อืมพอละ แต่ว่าเนื้อมันหลายมันตัวใหญ่ครับ ไปลาบอืม คือสับ นะ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ